อีหยังล่ะ
เป็นหยัง
หามึงเอ้ย
ไม่มันตกลงอ่ะแม่บ่เห็นอ่ะ
แม่ถ่ายคลิปมาตั้งไกลเติบลืมกด <laughs> ลืมกดรีเพลย์
บ่เห็นใจละบัดนี้ บ่มีหน่วยหอดเลย
เออขึ้นทั้งรถ
เอา ได้กับหอ
หามันไม่หอดอ่ะหมองผู้ใหม่มันอยู่หม้องใดวะ
ฝุ่นไงฝุ่นฝุ่น พี่อ้ำนั่นอยู่หันน่ะเห็นว่าน่ะ
ใส่
อืมพี่ไหน
เออแล้ว
เออเก่ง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 
เอ้า มันหลุด
นี่ข้างผิดก็ได้นี่
เอาทั้งพุ่นก็ได้มันต่ำๆอยู่นี่อีหลาตัวสูงๆเดี๋ยวปล่อยเอง อ่ะ
ไผว่าเอาหน่วยบักม่วง
โอ้โห
ใส่ละดอก
เนี่ยหมาบนหน่วยบกม่วงบ่เห็นคนเฮา โน่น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 
บ่โหดคือเก่า แม่งว่าเป็นวนอยู่กับผู้แท้
เข้ากันเนี่ยคือ
หืม ขึ้นรถวะ
น่ะถ้าเอารถไปจอดไว้หันได้อยู่
อ๋อได้ได้ได้ อ่ะกะ
อีอ้าวว่าสิซื้อครัวเขาเลย
ถือนี่ ถือขึ้นหมด สั่งไว้ตรงนี้
คือเอาอยู่
โอ้
ออกมา
แก้ม พอแล้วพอแล้วแค่นี้ละ
ได้ได้
เอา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 บัดนี้
ไว้ไหมเดี๋ยวกัน
เร็วเร็วจับเร็วเร็วเร็ว
จักนาทีแล้ววะ มันจักนาทีแล้ว
อะไร
ถ่านจ้ะ โอ้ย เพิ่น 3 นาที
เอ้า ลงไปก่อน ไม่ ว่าอยู่นี่หมดแล้ว
ดีมันบ่ดีบ่ เก็บไว้ในรถอีหล่ะ
ปุ่ม
โอ้ เห็นบ่ล่ะ
แต่มันตกใส่รถบ่เมื่อกี้
นั่นดิ ที่มองใหม่เลยเนาะ
นี่ได้จัก มันสูง มดแดงระวังมดแดงนี่
มดแดงหลาย
ถ้าบ่มีมดแดงนี่ ปล่อยเอาแล้วนี่
เอา